ที่พี่หมวยบอกว่าพี่หมวยเคยทำงานอยู่ห้องบัตร แนะนำหน่อยได้ไหมหนูจะไปถ่ายบัตรประชาชนต้องใส่เสื้อสีอะไรเพิ่นว่า สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้นะคะ ทุกคนสิพามาเฮ็ดน้ำตกหมูนะคะ ทุกคนเป็นเนื้อหมูติดมันนะคะ FC ขอมาเนาะหมวยก็จัดให้นะคะ ขอต้มเนื้อแล้วก็น้ำตกเนื้อเนาะแต่ว่าหมวยจะทำเป็นน้ำตกหมูนะคะ มาจากเข้ามาย่างหมูกันเนาะย่างก่อนจังเอาไปอันนั้น จังเอาไปก้อย หั่นตอนหน่อยตอนใหญ่ก็แล้วแต่มักเลยเด้อจ้ะตัวนี้ ไม่มีผิดถูกเนาะกินตอนใหญ่เฮาก็เฮ็ดใหญ่มักกินตอนน้อยเฮาก็เฮ็ดน้อยนะคะ หมูติดมันเด้อน้ำตกมันจังแซ่บ หั่นหมูแล้วเลยเด้อจ้ะเฮาก็สิเอามาเฮ็ดน้ำตกเนาะ ใส่ลงไปในหม้อเลย อันนี้หมวยซื้อหมูมาครึ่งโลเด้อจ้ะ ครึ่งกิโล แพงอยู่เด้ <laughs> ร้อยเท่าใดว่า110 บาทบ่ ประมาณ110 บาทถ้าจำไม่ผิด อันดับแรกเลย ผงนัวเด้อจ้ะใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ผงนัว ตามด้วย น้ำปลา อันนี้หมูเฮาหมักแล้วน้อยนึงเนาะเฮาบ่ต้องใส่น้ำปลาหลายเด้อจ้ะ ย่านมันเค็มเนาะ แล้วก็ พริกป่น ใส่ไปเลยไผมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดไผบ่เผ็ดก็ใส่น้อยนึง แล้วก็ข้าวคั่ว ข้าวคั่วแม่คั่วใหม่หอมๆ หอมใบบักกูดใส่ใบบักกูดนำ จ้ะ มะนาวเนาะก็บ่ค่อยมีน้ำปานใด อันนี้เฮ็ดกับข้าวบ่ทันเก่งปานใดเด้อจ้ะแต่ว่าเฮ็ดได้อยู่เนาะพอได้กินอยู่ มะนาวหมวยสิใส่จัก2หน่วยเด้อจ้ะ เพราะว่าเนื้อเฮาหลายเนาะ เนื้อหมูเฮาหลาย คนเด้อจ้ะ คลุกให้มันเข้ากัน สีสันน่ากินมากเนาะน้องเบลเนาะ
ใช่ น่ากิน
เฮาสิมาชิมเบิ่งเนาะว่าแซ่บบ่ โอเคแล้ว เอาแซ่บเสย ได้รสชาติที่ต้องการแล้วเนาะ ใส่หอมรวมไปเลยจ้ะ ต้นหอม ผักชีฝรั่ง แล้วก็ผักชีเนาะ ใส่ไปเลยนะคะ หอมรวม เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า น้ำตกหมู สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้นะคะได้เมนูน้ำตกนะคะ แต่ว่าเป็นน้ำตกหมูเนาะอัน FC เพิ่นขอน้ำตกเนื้อนะคะ แต่ว่าหมวยอยากกินน้ำตกหมูนะคะ ก็เลยจัดหมูมา แล้วก็ต้มเนื้อนะคะ ต้มเนื้อเปื่อยแต่ว่า ใส่บักพริกหลายโพดเผ็ดอยู่ <laughs> สีแดงแดง ผักแกล้มของเรานะคะมะระปลอม แรดิสกระเทียมโทนดองน้ำผึ้ง กินกับลาบก้อยนี่แซ่บ ผักแพรวโหระพาแล้วก็ ถั่วพูสีม่วง อันนี้หอมแดงเอามาประดับด้วยจ้ะ สีมันงามดีเนาะ แล้วก็มีข้าวเหนียวด้านล่าง มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกัน กินข้าวแลงนำกัน น้ำตกหมูเนาะ ติดมันเนี่ยจักน้อยแซ่บๆ อันลืมใส่หอมแดงเด้อจ้ะอยู่หน้ากล่องเฮาก็มาใส่ทีหลังลืมนะจ้ะหั่นไว้อยู่ แล้วก็สะระแหน่เนาะ <laughs> หอมแดงก็ได้ อาม่าเพิ่นก็กินข้าวกับต้มหมูเด้อจ้ะ แรดิส ข้าวเหนียว แรดิส อันนี้ต้มเปื่อย พ่อต้มให้เด้อจ้ะ แต่ว่าอันมัวใส่พริกป่นเพิ่มเนาะ อร่อยเวอร์วังอลังการแซ่บ ผักแพรว กินกับลาบเข้ากันเข้ากัน ลาบก้อย ซอยจุ แล้วก็แหนมเนืองด้วยจ้ะเข้าคือกัน ถั่วพู ท่านผู้ชมได้หยังกินแลงเนาะจ้ะ มี FC เพิ่นมาถามเนาะว่า พี่หมวย พี่หมวย ที่พี่หมวยบอกว่าพี่หมวยเคยทำงานอยู่ห้องบัตร แนะนำหน่อยได้ไหม หนูจะไปถ่ายบัตรประชาชน ต้องใส่เสื้อสีอะไร เพิ่นว่า ก็เลยแนะนำน้องไปเนาะว่า ส่วนตัวก็คือชอบสีสดใสอะนะ เพราะว่าฉากหลังของหม่องถ่ายบัตรเนาะมันเป็นสีขาว ถ้าเราใส่เสื้อสีขาวจั่งซี้มันจะจืดนะจ๊ะ ต้องใส่เสื้อสีสดๆแหน่จักหน่อย มันจั่งงามนะจ๊ะ ก็เลยแนะนำน้องไป อันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ แต่ว่าถ้าถามหมวยมันก็ว่าสีสดใสอะนะ บอกน้องไปแล้ว เว้าฮอดหม่องเฮ็ดงานเก่าเนาะ สมัยก่อนชาวบ้านเพิ่นมาคัดทะเบียนบ้านนะ เพิ่นสิออกมอไซค์ แต่ว่าเพิ่นลืมเอาทะเบียนบ้านมา มาที่นี่ก็เลยมาคัด คัดแล้วบัดนี้ <coughs> ลาวผัดลืมเอาบัตรประชาชนมา แต่ว่าลาวมากับแฟนลาว ก็เลยว่าแล้วแฟนมีบัตรบ่ แฟนลาวก็มีบัตรนะจ๊ะ มีบัตรประชาชน แต่ว่าเมื่อจำบ่ได้ว่าจดทะเบียนหรือยังบ่จดทะเบียนนี่ล่ะ มันดนแล้วเนาะ มาที่นี่ น่าจะจดทะเบียนแล้ว บัดนี้นี่ไป กลับไปคีย์เบิ่งข้อมูลเนาะเอาเลข13หลักไปคีย์เบิ่ง ก็แม่นอีหลีนะคู่สมรสเพิ่น แต่ว่า มอเตอร์ไซค์นั่นเพิ่นสิออกเป็นชื่อแฟนเพิ่นผู้ชายนะ คนที่เอาบัตรมาก็คือเป็นผู้หญิง ก็เลยคุยกับพี่เจ้าหน้าที่ผู้หนึ่งว่าเป็นแฟนกันอีหลีบ่ ใส่แสดงความรักต่อหน้าเจ้าหน้าที่เบิ่งให้เบิ่งแหน่จังซี้นะเพิ่นด้วยการหอมแก้มก็เลยบอกให้เขาเจ้าหอมแก้มกันเขาเจ้าก็หอมอีหลี พากันนั่งยิ้มยิ้มกันเบิดห้องทะเบียนมื้อนั้น <laughs> เว้าไปย้อนหลังก็ยังอยากหัวอยู่พากันคิดได้จั่งใดอะนะ คือเราเช็คเบิ่งเรารู้อยู่แล้วแม่นบ่ว่าเพิ่นเป็นคู่สมรสกันแต่ว่า จักบ่รู้มื้อนั้นเป็นแนวใดเหมือนแบบว่า เว้าออกไปจั่งซั้นนะ แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ได้ว่าหยังก็พากันยิ้มเบิดห้องทะเบียนมื้อนั้น <laughs> ก็คัดให้เพิ่นไปนะจ๊ะ น้องเพิ่นบ่กินนำเด้อจ้ะเพิ่นบ่มักกิน น้ำตกนะ เพิ่นมักกินกุ้งกินซีฟู้ดจั่งซี้ แซ่บ มะระปลอม โหระพา กินกับก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บกินกับลาบก็แซ่บ แซ่บ น้ำตกเนาะ อันเนื้อหมูติดมัน ย่างใหม่ๆ หอมๆ แซ่บ ฟิน ส่งสิอิ่มแหน่จักหน่อยว่ะ ก่อนเฮ็ดคลิปมันก็กินข้าวมารอบหนึ่งนะจ๊ะ <laughs> ถี่โพด เผ็ด เอาล่ะค่ะทุกคน สำหรับน้ำตกเนาะ หมูน้ำตกเนาะ แล้วก็ต้มเนื้อเนาะ อร่อยเวอร์วังอลังการ หมวยกะต้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆการติดตาม แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า แล้วก็สำหรับใครที่กดเข้ามาดูใหม่นะคะ หมวยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทั้งเพจและ YouTube เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้ได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย